การเจริญสติเนี่ยที่เรามาปฏิบัติที่นี่ก็เพื่อให้ ใจเราเนี่ยได้กลับมาเรียนรู้ที่จะ อยู่กับตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ คนเราทุกข์เนี่ยนะเพราะว่า คิดถึงแต่เรื่องอดีต นะหรือไม่ก็ไปพะวงกับอนาคต ถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องที่เจ็บปวดนะรวดร้าวในอดีต ความผิดหวังความล้มเหลว นะหรือว่า ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจนทำให้เกิดความรู้สึกผิดนะ เมื่อใดก็ตามที่ใจเราไม่ไปคิดถึง เหตุการณ์เลวร้ายที่ยังไม่เกิดขึ้นนะ มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องทุกข์นะใจเราก็โปร่งใจเราก็สบาย มันปรุงทั้งแท้นะปรุงเอา นะ แล้วเราก็ปรุงอยู่ตลอดเวลาคนทุกวันนี้เครียดนะ ก็เพราะความวิตกกังวลนะ เราวิตกกังวล ทุกครั้งที่เรานึกถึงเหตุการณ์ข้างหน้า นะ แล้วเราก็สร้างภาพนะ ปรุงแต่งในทางที่เลวร้าย เช่นเวลาเรา เดินทางนะ ในกรุงเทพหรือว่าในเมืองใหญ่ๆเนี่ยเกิดรถติดขึ้นมาเนี่ยนะ ที่จริงรถติดเนี่ยมันก็แค่ทำให้เสียเวลานะ แต่ทำไมหลายคนเนี่ยนะจึงหงุดหงิด นะ ก็เพราะใจเนี่ยไปคิดถึง เหตุการณ์ข้างหน้าแล้ว นะว่าถ้ารถติดแบบนี้ก็อย่าไปทำงานสาย ไปส่งลูกไม่ทัน นะจะทำให้ขาดประชุมนัดสำคัญ หรือว่าตกเครื่องบิน นะหรือว่าผิดนัดกับเพื่อน ถามว่ามันเกิดขึ้นหรือยังนะยังไม่เกิดนะ แต่ว่าใจคิดไปละโน่นคิดไปโน่นละ ใจมันไปอยู่ที่จุดหมายปลายทางข้างหน้าแล้ว แล้วก็ ปรุงแต่งนะ แล้วเราก็หลงเชื่อนะสิ่งที่ปรุงแต่งด้วยพอหลงเชื่อสิ่งที่ปรุงแต่งเป็นไงกังวล นะเครียดกระวนกระวายเลย เราไม่ได้ทุกข์เพราะรถติดนะ เราทุกข์เพราะใจที่ปรุงแต่ง สิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเอาเข้าจริงก็มัน ไม่เกิดขึ้นก็มี ลองทบทวนนะใคร่ครวญนะจิตใจของเรานะ เวลาที่มันมีความทุกข์ใจเนี่ย มันเกิดเพราะอะไรนะ แล้วเรามาเจริญสตินี่นะมันเป็นโอกาสดีนะที่จะทำให้เราได้กลับมานะ ได้กลับมาดูแลจิตใจของเรานะ ได้กลับมาสร้างพื้นที่ แห่งความผาสุกสงบเย็นให้กับจิตใจของเรา นะแทนที่เป็นพื้นที่ที่รุ่มร้อนหรือว่า รกไปด้วยความคิดอารมณ์และความทรงจำที่ เจ็บปวด หรือว่าหมักหมมนะไปด้วยอารมณ์ที่เป็นลบ วันแต่ละวันนี่เรา เก็บสะสมหมักหมมอารมณ์เหล่านี้ไว้เยอะมากนะ เพราะความคิดปรุงแต่งของเรานี่แหละ คิดแต่ละทีเนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยนะมันก็ตามด้วยอารมณ์นะ ความคิดกับอารมณ์มันไปด้วยกันนะ เราคิดถึงคนที่เขาว่าเราคิดถึงคำพูดที่เสียดแทงใจเรา เราก็โกรธนะคิดถึงเงินที่หายนะของที่ถูกขโมยแล้วก็เสียดายแล้วก็อาลัยอาวรณ์ คิดถึงการกระทำที่ไม่ดี ที่ทำกับพ่อกับแม่ หรือกับคนรักเช่นลูก ก็เสียใจนะ คิดถึงงานที่ยังไม่เสร็จงานที่ยังคาอยู่ก็เกิดความหนักอกหนักใจขึ้นมา เราทุกข์เพราะความคิดนะ เราทุกข์เพราะความคิดและความคิดมันก็เลยปรุงแต่งอารมณ์ต่างๆที่ ทั้งเผารนทั้งบีบคั้นนะ ทั้ง ทิ่มแทง นะ ที่ให้เรามาปฏิบัติในรูปแบบเช่นเดินจงกรมสร้างจังหวะเนี่ยนะ มันก็เพื่อฝึกใจเราเนี่ยนะให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน จากใจที่มันล่อนเล่หรือว่า ท่องเที่ยวสุดท้ายก็กลายเป็นระหกระเหิน แล้วก็กลายเป็นกระเซาะกระเซิงเนี่ย วันแล้ววันเล่าชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าเนี่ย เราได้ฝึกใจนะเพื่อให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เริ่มต้นด้วยการฝึกให้รู้กายก่อน นะ รู้กายก็หมายความว่าเวลายกมือเนี่ยเราก็รู้ว่ามือยก รู้นี่ไม่ใช่เพราะตาเห็นนะ แต่เป็นเพราะรู้สึกนะ หมายความว่าแม้ตาเราจะปิดนะ แต่เราก็รู้ว่ายกมือนะเพราะว่ามันมีความรู้สึกนะเกิดขึ้นกับร่างกายว่ามือกำลังยก แต่ว่า เราก็ไม่ปิดตานะ แต่ว่าความรู้สึกที่ว่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้น กับกายเราก็เลยรู้สึก แต่เมื่อใดก็ตามที่ใจเราลอยนะ ใจเราลอยไปอดีตบ้างไหลไปอนาคตบ้าง ยิ่งจมไปในความคิดนะที่มันดึงดูดใจ นะ หรือเรื่องราวที่ฝังใจเนี่ยนะ หรือเรื่องที่ยังวิตกกังวลเนี่ยมันจะจมเข้าไปในความคิดเลยนะจนกระทั่งไม่รู้เลยนะว่ามือกำลังยก สังเกตไหมบ่อยครั้งเนี่ยเรายกมือไปนะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกเลยนะว่ามือกำลังยก เดินก็เหมือนกันนะเดินนะใจก็เท้าก็เดิน ตัวก็ขยับนะแต่ว่าไม่รู้สึกนะว่าตัวกำลังเคลื่อนขยับเพราะใจลอยนะใจลอยไปแล้วไปนึกถึงบ้านนึกถึงลูกนึกถึงพ่อแม่นึกถึงแฟนนึกถึงงาน ต่อเมื่อใจเนี่ยกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อไหร่เนี่ยนะหรือใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ย จึงจะรู้สึกว่าตัวกำลังเดินเท้ากำลังขยับหรือว่ามือกำลังยก ถึงตอนนั้นเราเรียกว่ารู้สึกตัวนะ และมันก็ตามมาด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะ ใหม่ๆแล้วก็ฝึกตรงนี้ก่อนนะฝึกให้แค่รู้นะแค่รู้กาย ก็คือรู้ว่ากายทำอะไรนะ ตอนหลังเนี่ยนะ ก็จะรู้ใจนะ ก็คือว่าพอใจมันคิดนึก เรื่องอะไรเนี่ยก็รู้ทัน รู้ด้วยอะไรรู้ด้วยสตินะ สติเนี่ย มันทำหน้าที่หลายอย่างนะ หน้าที่หนึ่งที่สำคัญคือว่าระลึกได้นะ จำได้นะ จำได้ว่ากุฏิเราอยู่ไหนนะ เราวางรองเท้าไว้ตรงไหนจำได้ว่ารองเท้าเราสีอะไร นะ เราจำได้ว่าคนที่นอนห้องเดียวกับเราเป็นใคร นะ เราใช้สติเนี่ยนะในการดำรงชีวิต นะในเรื่องต่างๆเนี่ย มากมายนับไม่ถ้วน นะแต่ว่าสติยังมีความสามารถหรือคุณสมบัติอีกอย่างนึงก็คือ นะ ทำให้ รู้นะ รู้ทัน นะ ทำให้ รู้ว่านะตอนนี้นะใจมันกำลังคิดหรือว่ากำลังมีอารมณ์ใดเกิดขึ้น สติยังช่วยทำให้ใจเนี่ยนะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่ทำ หน้าที่ตรงนี้เนี่ย บางทีเขาก็เรียกว่าสติทำหน้าที่ผูกจิตนะสติเป็นเครื่องผูกจิต งั้นถ้าเรามีสติดีเนี่ยสติเราไวคล่องแคล่วเนี่ยนะจิตเราก็จะอยู่กับตัวอยู่กับการเคลื่อนไหว นะเมื่อจิตอยู่กับการเคลื่อนไหวไม่ว่า ยกมือหรือเดินนะ ก็จะรู้สึก เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอย่างต่อเนื่อง นะ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่เราก็เรียกว่าสัมปชัญญะนะ งั้นสัมปชัญญะกับสติเนี่ยนะเกื้อกูลกัน เมื่อมีสตินะก็จะมีสัมปชัญญะเมื่อมี ความระลึกได้มันก็เกิดความรู้ตัวตามมา นี้ถ้าเราฝึกให้มีสตินะรู้กายบ่อยๆเนี่ย นะ ต่อไป เมื่อใจมันคิดนึกอะไรไปเนี่ยนะก็จะสติก็จะรู้ทันได้ไวขึ้น ถ้าเราไม่ฝึกให้สติ ให้มีสติรู้กายเนี่ยนะมันก็ยากนะที่จะไปรู้ใจเพราะว่า ไอ้ความคิดและอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องนามธรรมนะเป็นเรื่องละเอียดไม่เหมือนกับการยกมือ ความรู้สึกที่เกิดจากการยกมือนะมันเป็นเรื่องหยาบนะกายเนี่ยมันเป็นเรื่องหยาบอยู่แล้ว ถ้าเรื่องหยาบๆเนี่ยนะเราไม่มีสติรู้นะ แล้วจะไปรู้เรื่องละเอียดได้อย่างไรนะ เพราะฉะนั้นใหม่ๆก็ให้รู้กายเป็นหลักนะอย่าเพิ่งไปสนใจว่าคิดอะไรทำไมถึงคิดเมื่อกี้ นะไม่ต้องไปสนใจนะ ให้มารู้กายนะไม่ต้องไปคิดตามดูรู้ทันจิตใจนะ แต่มันจะเกิดขึ้นเองนะเมื่อสติเราไวนะ สามารถที่จะ ผูกจิตไว้กับกาย ได้ อย่าง ต่อเนื่องนะ พอกายขยับก็รู้ นะ ไอ้ความรู้สึกตัวเนี่ยสำคัญนะ ทีแรกเนี่ยนะมีสติจึงค่อยรู้สึกตัว นะ คือพอใจลอย ไอ้ตอนที่ใจลอยนี่ไม่รู้สึกนะว่ามือยกเท้าขยับ นะแต่พอมีสติรู้นะว่าใจเผลอคิดแล้วนะใจไปหลงคิดแล้ว นะ พอมีสติรู้ตรงนี้เท่านั้นแหละจิตมันกลับมาพอกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมันก็รู้สึกนะว่ามือกำลังยกเท้ากำลังขยับตัวกำลังเคลื่อน ทีแรกสติเนี่ยมันทำให้รู้สึก นะทำให้รู้สึกตัวหรือทำให้รู้สึกว่ากายกำลังทำอะไร แต่ต่อไปต่อไปนะทีหลังนะ ไอ้ความรู้สึกของกายนี่แหละมันจะไปเตือนมันจะไปช่วยทำให้มีสติไวขึ้น นะ คือพอใจเราลอยเนี่ยใจเราลอยไปโน่นไปนี่ หรือกำลังหมกมุ่นครุ่นคิดกับอะไรบางอย่างที่มันเป็นอดีตบ้างอนาคตบ้าง จู่ๆก็จะรู้สึกนะว่ามือกำลังขยับเท้ากำลังเขยื้อน ไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันจะเตือน ให้จิตเนี่ย มีสติรู้ตัวขึ้นมานะ แล้วพอรู้ตัวเนี่ยนะรู้ตัวว่าเผลอรู้ตัวว่าหลงนะ จิตก็จะกลับมาเลยนะ มันคล้ายๆกับเวลาเราใจลอยนะ คิดโน่นคิดนี่บางทีกลุ้มอกกลุ้มใจนะ เรื่องเจ็บเรื่องป่วยตัวเองเจ็บป่วยบ้างพ่อแม่เจ็บป่วยบ้าง กลุ้มอกกลุ้มใจเนี่ยนะ หรือว่ากลุ้มอกเรื่องงานเรื่องการใจลอย จู่ๆมีคนมาสัมผัสตัวเรามาแตะมือ มาแตะไหล่เนี่ย ทันทีที่เรารู้สึกนะว่ามี มือมาสัมผัสที่ไหล่เราเนี่ย นะเราได้สติเลย จากเดิมใจที่มันลอยคิดไปโน่นคิดไปนี่นะมันกลับมาเลย กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะ เพราะมีการสัมผัสเพราะรับรู้ถึงการสัมผัสที่เกิดขึ้นกับกาย เพราะมีคนมาสัมผัสเรา แต่ว่าในการปฏิบัติอย่างที่เราทำเนี่ยนะเราไม่ต้องรอให้ใครมาสัมผัสตัวเรานะ แต่ว่าการที่เรายกมือนี่แหละนะ การที่เราเดินนี่แหละนะมันมีการเคลื่อนไหวมันมีความรู้สึกทางกายเกิดขึ้นตลอดเวลา ไอ้ความรู้สึกทางกายนี่แหละนะมันจะไปเตือนให้จิตเนี่ย ที่หลงที่เพลินเนี่ยกลับมามีสติรู้ตัว แล้วก็กลับมานะอยู่กับเนื้อกับตัว ผู้อย่างนึงคือว่าร่างกายเนี่ยมันส่งสัญญาณนะ ส่งสัญญาณเป็นความรู้สึกไปเตือนจิตให้มีสตินะ และด้วยเหตุนี้แหละนะสติเราก็จะดีขึ้นเราก็จะรู้ทันอารมณ์มากขึ้น เราจะไม่หลงนะเป็นทาสของอารมณ์ นะเนิ่นนานอย่างที่เคยเป็น แต่จิตมันจะเป็นอิสระจากอารมณ์ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่า มีสติเนี่ยเป็นเครื่องช่วย แล้วก็เป็นสติที่เกิดจากการที่เราได้ฝึกให้รู้กายนะเป็นเบื้องต้น อันนี้คือเหตุผลนะที่เรามายกมือนะ อย่าทำนะเพียงสักแต่ว่าทำนะ แต่ว่า ทำโดยที่ รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร แต่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปตั้งคำถามจะต้องไปหาเหตุผลอะไรกับมันนะ ยังไม่ต้องหาเหตุผลไม่ต้องไปคิดหาคำตอบ นะ ลองทำไปก่อนนะทำไปโดยที่ลองไม่คิดดูนะ ทำไปโดยที่ยังไม่ต้องคิด เพราะว่าถ้าคิดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ เผลอแล้วนะ เพราะว่า ตอนที่มาสร้างจอเดินจงกรมเนี่ย ก็เป็นการฝึกเพื่อเราวางความคิดทั้งหลายลงนะ ยังไม่ต้อง จำแนกแจกแจงยังไม่ต้อง คิดหาเหตุผลกับมัน นะไอตอนที่ลงมือทำเนี่ยเราก็วางความคิดทั้งหลายลงไป นะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องครุ่นไม่ต้องวิเคราะห์อะไรทั้งสิ้น นะ เพราะถ้าเผลอทำเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ แม้จะทำด้วยความอยากจะรู้อยากจะเห็นแต่ว่าจิตมันก็ นะไม่มีทางหรือยากที่จะเติบโตมีสติได้ แล้วถ้าเราไปสร้างความรู้สึกตัวเนี่ยในเวลาที่เราอยู่ในอิริยาบถอื่น นะ ก็คือว่าพอไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้สร้างจังหวะแล้วเราไป เราเดินลง ศาลาเราเดินไปที่ที่พัก นะเรา จัดที่นอน ก็ให้มีสติรู้สึกตัวไปด้วย นะ อย่าไปปฏิบัติหรือไปอย่าจำกัดการปฏิบัติของเราแต่เฉพาะเวลาสร้างจังหวะเดินจงกรมหรืออยู่บนศาลาเท่านั้นนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ให้ถือว่าการปฏิบัติของเราเริ่มต้นแล้ว นะ ล้างหน้า ถูฟันก็ให้มีสติความหมายคือว่าตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะตัวอยู่ไหนตัวอยู่ตรงในห้องน้ำนะ ใจก็อยู่ตรงนั้นแหละ นะ อย่าเพิ่งไปสนใจว่าที่หอไตรนะ จะมีใครมากี่มากน้อย หรือว่าที่บ้านเราเขาตื่นกันหรือยัง ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นนี่เป็นหลักง่ายๆนะ ของการเจริญสติของการฝึกสติ นะ ล้างหน้าถูฟัน บางคนอาบน้ำ หรือว่าเก็บที่นอน ก็ให้มีสติมีความรู้สึกตัวเอาใจใส่ลงไปในทุกอย่างที่เราทำและต้องเป็นใจเต็มร้อยนะ ไม่ใช่ครึ่งครึ่งกลางๆไม่ใช่ ถูฟันไปก็คิดเรื่องงานการไปอันนี้เรียกว่า มันครึ่งครึ่งกลางๆอาบน้ำไปนะก็คิดนับวันถอยหลังว่าเมื่อไหร่จะกลับสักที นะกลับแล้วถึงบ้านจะทำอะไร จะไปกินอะไรเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนอันนี้เรียกว่า ใจมันไม่เต็มร้อยแล้วกับสิ่งที่ทำกับการอาบน้ำแต่ว่าใจมันครึ่งๆกลางๆอย่าทำอย่างนั้นนะเพราะว่าทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยสติเราก็จะเติบโตยากแล้วเราก็จะกลายเป็นคนฟุ้งซ่านเหมือนเดิม ลองฝึกนะกับการ มีสติมีความรู้สึกตัวกับทุกอิริยาบถกับทุกกิจกรรมที่เราทำตั้งแต่เช้าจนจดค่ำ อันนี้แหละนะจะเป็นการนะสร้างพื้นที่ที่สงบเย็นโปร่งโล่งให้กับจิตใจของเรา